วิชาภาษาไทย เรื่องการอ่าน พร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลย
การอ่านออกเสียงนะคะ เราจะมาดูความหมายก่อนนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ก็คือการอ่านที่ผู้อื่นนะคะ สามารถที่จะได้ยินเสียงอ่านด้วยการอ่านออกเสียงของเราใช่ไหมคะ มักไม่นิยมอ่านเลยเพื่อการรับสารโดยตรงเพียงคนเดียว เว้นแต่ในครั้งที่เราอ่านบทประพันธ์เป็นผู้ทำนองเพื่อความไพเราะเพลิดเพลินส่วนตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วการอ่านออกเสียงนะคะ มักจะเป็นการอ่านให้ผู้อื่นฟังนั่นเองค่ะ การอ่านในประเภทนี้นะคะ ก็จะมีหลายโอกาสเลย เช่น การอ่านออกเสียงเพื่อบุคคลในครอบครัว หรือผู้คุ้นเคยได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนิทาน หนังสือพิมพ์ ข่าว จดหมาย ใบปลิว หรือหนังสือวรรณคดีต่างๆ เป็นการเล่าสู่กันฟัง อ่านเพื่อให้เพื่อนฟังบ้าง อ่านให้คนอื่นฟังบ้างนะคะ อ่านให้คนที่ไม่สามารถที่อ่านหนังสือออกได้หรือมองไม่เห็นค่ะ การอ่านออกเสียงที่เป็นทางการหรืออ่านในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็จะเป็นการอ่านที่เป็นแบบทางการเลยนะคะ ก็คือมีระเบียบแบบแผนในการอ่านอย่างรัดกุม เช่น การอ่านในห้องเรียน การอ่านในที่ประชุม อ่านในพิธีเปิดงานใช่ไหมคะ อ่านคำปราศัย อ่านสารในโอกาสที่สำคัญต่างๆ การอ่านของสื่อมวลชนนั่นเองค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูหลักการอ่านออกเสียงนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ข้อ1นะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจน คือเราต้องอ่านแบบชัดถ้อยชัดคำค่ะ และอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ คำ ถูกตามอักขระวิธีค่ะ 2. อ่านออกเสียงให้ดังพอที่ผู้ฟังได้ยินทั่วถึงนะคะ เป็นยังไงเอ่ย คือไม่ดังหรือไม่ค่อยเกินไป ไม่ใช่ว่าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเรานะคะ อย่างเช่น เราจะเรียกเพื่อนข้างๆนะคะ สายป่าน สายป่าน เรียก2ครั้งไม่ได้ยินใช่ไหมคะ ครั้งที่3สายป่าน คือเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่ต้องเรียกเสียงดังมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะตกใจค่ะ ตกเก้าอี้ไป หัวแตกมาไม่คุ้มนะคะ ข้อ3ค่ะ อ่านให้เป็นเสียงพูดโดยธรรมชาติ เราต้องใช้น้ำเสียงการอ่านที่น่าฟังนะคะ 4. รู้จักทอดจังหวะและหยุดหายใจนะคะ เมื่อจบข้อความตอน 1-1 ค่ะ โดยที่เรานะคะจะต้องมีการเว้นจังหวะวรรคตอนเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราอ่านเว้นตอนนะคะ ถ้าอ่านผิดเป็นยังไงคะ ก็จะทำให้ความหมายของถ้อยคำเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ผู้อ่านก็ควรมีความระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องนี้ด้วยนะคะ 5 ค่ะ อ่านให้เข้าลักษณะของเนื้อเรื่องนะคะ เราต้องทำความเข้าใจในเนื้อเรื่องที่เราจะต้องอ่านค่ะ 6. การอ่านออกเสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เราไม่ควรที่จะอ่านช้าหรือเร็วจนเกินไป จนทำให้คนฟังนะคะ ฟังไม่ทันกันค่ะ 7. สัมผัสคารุและหุค่ะ ต้องอ่านให้ถูกต้อง นักศึกษารู้ไหมคะว่า สัมผัสคารุและละหุคืออะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกนี่เดี๋ยวครูดิวบอกให้ก็ได้ค่ะ สัมผัสคารุนะคะก็คือสัมผัสที่มีเสียงหนักค่ะ ส่วนละหูนะคะคือสัมผัสที่มีเสียงเบานั่นเองค่ะ เน้นคำรับสัมผัสและอ่านเอื้อสัมผัสใน อ่านให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองนิยม ยังมีการอ่านออกเสียงอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือการอ่านทำนองเสนาะค่ะ เป็นลักษณะการอ่านออกเสียงนะคะ ที่มีจังหวะทำนองแล้วก็เสียงสูงต่ำเพื่อให้เกิดความไพเราะ การอ่านทำนองเสนาะนี้นะคะ ผู้อ่านเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจลักษณะบังคับของคำประพันธ์แต่ละชนิดค่ะ และต้องรู้วิธีการอ่านออกเสียงสูงต่ำ การทอดเสียง การเอื้อนเสียงค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของคำประพันธ์ชนิดต่างๆ ด้วยการอ่านทำนองเสนาะนี้นะคะ จึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่สืบทอดกันมาช้านานเลยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนนะคะ ควรมีความภาคภูมิใจ และรักษาวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ไว้นะคะ เพื่อถ่ายทอดสืบต่อกันไปชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะของโคลงสี่สุภาพกันเลยค่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือพี่หลับไหน ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อน
การอ่านทำนองเสนาะ เป็นการอ่านมีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงหนัก เสียงเบา เสียงยาว เสียงสั้นเป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียง เน้นสัมผัสตามจังหวะ ลีลาและท่วงทำนองตามลักษณะบังคับของบทประพันธ์ให้ชัดเจน ใส่อารมณ์ให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเรื่องที่อ่าน
ต่อมาครูตาลจะพาเด็กๆ ไปอ่านทำนองเสนาะประเภทกลอนสุภาพกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ หลักการอ่านกลอนสุภาพมีดังนี้ การอ่านกลอนสุภาพให้ไพเราะ เราต้องมีการแบ่งวรรคอ่านให้ถูกต้องนะคะ กลอนสุภาพนิยมอ่านแบ่งวรรคดังนี้ หากวรรคนั้นมี 7 คำ จะแบ่งการอ่านออกเป็น 2 2 3 หากวรรคนั้นมี 8 คำ จะแบ่งการอ่านออกเป็น 3 2 3 และหากวรรคนั้นมี 9 คำ จะแบ่งการอ่านออกเป็น 3 3 3 ซึ่งการแบ่งคำนั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคค่ะ ต่อมานะคะ อ่านออกเสียงให้ชัดเจน และถูกต้องตามอักขระวิธี อ่านคำให้เอื้อสัมผัสเพื่อเพิ่มความไพเราะ อ่านเสียงดังฟังชัด ไม่เบาหรือดังจนเกินไป และใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเนื้อหาค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้หลักการอ่านทำนองเสนาะประเภทกลอนสุภาพไปแล้วนะคะ ครูตาลจะพาเด็กๆ ไปลองอ่านเรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคนของท่านพุทธทาสภิกขุค่ะ
เป็นมนุษย์หรือเป็นคน การอ่านทำนองเสนาะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดี ที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตน ได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้า มีครบควรเรียกมนุษย์สร้าง เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวัน สุขสันต์จริงใจสกปรก มืดมัวและร้อนเรา ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิด ทำผิด จิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใคร ไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบค้นคว้าย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ